นี่พี่ฟ้า หลานสาวนี่ <laughs> มาบ่อยๆนะมาค่ะพี่ถ้าไม่มีงานไม่ติดงานที่บ้านไม่ตรงกันก็ได้มาแทบจะตลอดแล้วค่ะ นี่ <laughs> หลานสาวมาแล้ว ได้ได้ ต้องแกล้งซะหน่อย ลูกจ๋าเนี่ย ใช่นอนบนตัวชอบนอนบนตัว นอนนานด้วยนะพอมานอนบนหน้าอก ก็คงจะรู้สึกอบอุ่นกับเขาแล้วเนาะ แม่ก็อุ่นใจไปด้วย พี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว แผลหายดีแล้วเหรอยังไม่เต็มร้อยขนาดนั้นค่ะพี่ แต่ก็โอเคเล่นได้ข้างนอกหายแล้วแต่ว่าก็ต้องรักษาข้างในอะนะ ยี่หวานน่ารักมากชอบดวงตาน้อยๆมากตาตูตาแม่เขาตานุ่นไง ตาแม่นุ่นไง พี่หนูนาวนี่ค่ะอย่ายกของหนักค่าพี่ไม่กล้ายังยังไม่กล้าแบบ หนักๆอะไรอย่างนั้นค่ะ อืมเนาะมันอุ่นนะเนาะพี่หนึ่งเนาะ เขาคงรู้สึกอุ่นใจเขาแหละ เรายังอุ่นใจเลย พี่พีเจ หนึ่งแดงขอบคุณครับ ขาดอีกสามแดงอุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ฟ้านะคะ อายารักคืนนี้สรุปแล้วเหรอจะภาพบอกแล้วเหรอคะ พี่สมพร
ไม่พูด
โอ้ได้เรื่องอะไรก็โบ๊ะให้หมดอะวันนี้น้อยหน่าอาจจะได้มาก็ได้ขอบคุณนะคะ เท่ากับขาดอีกสามแดงพี่นิดอีกสามแดงเราจะได้หกเท่า ขอให้พี่ฟ้าหายไวๆนะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ พี่ดวงพรสวัสดีค่ะ เหมือนนุ่นจริงว่าไหม <laughs> เนาะ สมใจเขาแหละ ตอนอยู่ในท้องเขาพูดทุกวันไง เอาตาแม่ไปลูกเอาตาแม่ไปทำเงี้ย เอาตาแม่ไปเอานู่นมาเอานี่ไป เอาให้ได้ร้อยแดงโห เรามีเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ใครจะรักหนูอ่ะ มีใครใจเมตตาไหมคะ น่าดูขวัญเป็นสมศรีใช่พี่ฟ้ารอค่ะรอต้องได้เป็นอยู่แล้วเพราะว่า พี่แนทบอกแล้วว่า ขวัญกลับมาขวัญต้องเป็นสมศรีนะเพราะว่าพี่ วางตัวสมศรีไว้ให้ขวัญตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย ขวัญก็อยากเล่นเหมือนกันค่ะ ขวัญว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกดีขวัญชอบเรื่องบ้านๆแบบไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยแบบ เออได้ฮาดีได้สนุกดี แก้มป่องเลยใช่ค่ะ รอดูเลยค่ะพี่ฟ้าสมศรียังไงก็ต้องได้มา นี่
ห้องน้ำไกลมาก
เหรอ
โอ้โหเดินไปจะเป็นลม
ไปเปล่ากินเตี๋ยวเปล่า
จะกินหอยทอด
อืม ไปกินกันเอา
ฮะ
ไม่รู้ไหม
รอฟัง
รอดูได้เลยสมศรี เติ้ลหงอแน่ๆแกเจอฉันแน่
สรุปว่าสมศรีเหรอ
ไม่ถ้าถ้าถ้าได้เล่นสมศรีแกเจอฉันแน่ฉันจะโบ๊ะให้ อย่าวิ่งนะโอ้ค่ะพี่ก็วิ่งได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ได้มากมาย พี่นี้ขอบคุณครับเออเธอเดิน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 อีกหนึ่งแดงจะได้หกเท่าอีกหนึ่งแดงจะได้หกเท่าเติ้ลอ่วม เฮ้ยก็ไม่แน่นะเขาอาจจะต่อสู้เราก็ได้นะ ผมกล้าอุ้มน้องแล้วแต่มันเออเออใช่ค่ะเพราะว่าตอนหนูเห็นก็น้อยอะเนาะ ตอนเล็กตอนน้อยอย่างเงี้ย หนูมันก็ไม่กล้าอุ้มไม่กลัวหลานตก หน้ายักษ์ไม่ไหวเหนียวไอ้ แก้มใหญ่ไม่ไหวเหนียว เตือนไม่ทันขวัญ จริงหรอก ตัวละกัด ละกัดนึงเนาะ เจ๊สวัสดีค่ะเจ๊มาไหมน่ะเจ๊เบน ทุกคนใครเป็นนางฟ้าปิดหนึ่งแดงคะ ค่ะพี่ยี่หวานน่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ฟ้า โอเคเจอกันค่ะเจเบน ขอบคุณนะคะ ฝากเมตตายี่หวาสักคนนะ ฝากรักยี่หวาสักคนนะพี่ฟ้านะ เอ็นดูตั้งแต่ในท้องเนาะ เลี้ยงขวัญตั้งแต่อยู่ในท้องนี่ออกมาแล้ว พี่ฟ้า ไม่เคยลืม ตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะเล่นลิเกก็ พี่ฟ้าคอยช่วยเนาะ ไปไหนก็พี่ฟ้าคอยช่วย support เป็นกำลังใจกันพี่ๆแม่ๆหลายๆคนตั้งแต่ยี่หวาอยู่ในท้องจนตอนนี้แบบเนี้ย ออกมาเป็นแก้มตุยๆอย่างนี้แล้วอะ นี่แหละ เด็กที่ทุกคนช่วยกันเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในท้อง <laughs> น่ารักสมใจแม่ๆนางเอกตัวน้อยโอ้ขอบคุณค่ะ ตึ๊ด มาน้อยๆมาน้อยๆ ดูปากดูดูแก้มดู หลงหลานแน่น่ะ ใช่สิ รักแต่หลาน ตะจีดลำเอียง โน่น่าจุ๊บ <laughs> ใช่ตัวลายมากเลยค่ะ ต้องใหญ่กว่านี้อีกนั่นน่ะสิขวัญว่างั้นแหละ ยี่หว่าตัวลายมากเลยเนาะ แม่น้อยหวัดดีค่ะแม่ ตัวยายๆ น้อยหน่ามาค่ะ โอ้เจ๊ให้อีก <laughs> ขอบคุณเจเบนนะคะ เจเบนปิดให้หกเท้า ขอบคุณค่ะ แม่น้อยเว้ย แม่น้อยมหาเทพมา <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ที่น่ารักของแม่นุ่นด้วย คุณแม่ที่น่ารักของแม่นุ่น แม่นุ่นของยี่หวา วันนี้เจอกันนะคะ โอเคค่ะแม่โอเคเลยค่ะ วันนี้มาเล่นที่วัดบางนมโคค่ะ อยุธยา วันนี้ขอให้ได้ร้อยแดงหู อีกไม่ถึงยี่สิบนาทีพี่จี๊ด ใครจะให้เรา <laughs> ขาดอีกสี่สิบแดงเลยนะ ถ้าจะได้จริงๆก็ต้องแบบต้องมีคนโบ๊ะโบ๊ะเลยอย่างเงี้ย คนละเท้าสองเท้าอย่างเงี้ย ไม่งั้นไม่ทันเนาะ เพราะว่าอะไรได้แค่ถึงตอนนี้แหละหกโมงสี่สิบก็ไม่น่าจะได้ไลฟ์แล้ว หลังจากนั้น นางฟ้าเยอะวันนี้จริงเหรอ ไหนนางฟ้าคนไหนจะเปิดให้คะ ใบที่หกสิบเอ็ดมีใครอยากเปิดไหม <laughs> ปิดเลยจ้าโถ ใครจะปิดให้ขวาน จะยี่สิบเจ็ดเลยแหละพายี่หวามาหานุ่น พาให้นุ่นฟัด สวัสดีค่ะลูกแพร สิบห้านาที อีกสิบห้านาทีเหรอ สิบห้า ยี่สิบห้านาที ใบที่เจ็ดมีใครอยากเปิดไหมคะ ช่วยกันเปิดได้นะ เผื่อวันนี้ขวัญจะได้สักร้อยแดงเนาะ มันจะเป็นไปได้ไหม อยู่ที่แรงใจพี่ๆแม่ๆแล้วค่ะ ว้าวพี่ฮาน่าสวัสดีครับ ได้อีกสักสิบแดงก็ยังดีน่าฉีน้องเป็นค่าน้ำมัน ใช่ แล้วแต่พี่ๆจะเมตตาเลย ช่วยน้องได้ ขวัญมาไกลมาไกลกว่าเขาเลยไง อยู่โคราชอะ พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ โอ้ ใครตุ้งมา สามเทา ไม่มีใครบอก ใช่ไหมน่ะ ใครให้อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย แม่น้อยเหรอ ไม่รู้เลยอะค่ะ เฮ้ย อู้ยขอบคุณค่ะ แม่น้อยจริงด้วย โอ้ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณแม่น้อยมหาเทพนะคะอุ้ย เอาแล้วอีกสิบแดงอีกสิบแดงได้ร้อยแดงวันนี้โอ้ยแม่ให้เยอะจังเลยขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่าน้ำมันค่านมยี่หวานะคะแม่ให้ยี่หวาโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ ว้าว นางฟ้า ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง